ห้ามมันก็พอได้ขายอยู่ก็เลย
ครับ สวัสดีครับมื้อที่พามาเบิ่ง เครื่อง
เครื่องบด
บดนะครับ
บดเขาบดแจกเป็นห้าม
บดแกบนะครับ
บดเขา
เพิ่นตอนนี้เพิ่นขายนะครับซื้อมาใหม่ๆอยู่ แต่ว่าเพิ่นสิขายเป็นของมือสองนะครับ
เป็นไงเราเบิดแห้งแล้ววะ
เพราะไงเราเมื่อยแล้ว ตอนนี้สิขายเป็นของมือสอง แต่ซื้อมาใหม่ๆครับช่วงไอ้ ปลายปลายฝนไอ้หกสี่นะครับปีนี้ปีหกหาแล้วเดือนมกรานะครับ
ใช้งานอยู่บด
มอเตอร์ มอเตอร์หาแรงนะครับมิตซูไม่ไหม่ ได้ละ คำว่ามิตซู <laughs> เพิ่นว่ามิตซูมาหัน หินบดก็ ยี่สิบสี่นิ้วนะครับ
ยี่สิบสี่ยี่สิบสี่
อีหยังเนี่ย นี่ก็ตัวบดมันนะครับ
มีตัวไอ้ หมุนข้อข้อนะหมุนข้อ บ่ให้มันขาดแขนมันหยังน่ะมีตัวปั่นข้อ
ใช้ตัวปั่นคอมัน
นั่นละนั่นละเผาตัวนั่นละ
นี่บ่โอ้
เออ
มีตัวปั่นบ่ให้มันแข็งนะครับไอ้
เออนี่นี่มันจิเรมาเผา
ให้มันไหลลงตลอดบ่
เออ
นะครับ
ตัวปั่นข้อให้แขนข้อ
ก็จะทิ้งเบอร์ไว้ใต้คอมเมนต์นะครับถ้ามีเบอร์อยู่ก็แปลว่าเพิ่นบ่ทันขายนะครับ ถ้าลบเบอร์ออกไปแล้วอยู่คอมเมนต์แปลว่าเพิ่นขายแล้ว
เอาไปมาก่อนได้ก่อนนะ
นะครับ ไผมาก่อนได้ก่อนนะครับ ตอนนี้ลงขายอยู่ที่ สาม
สามหมื่นเจ็ด
สามหมื่นเจ็ดนะครับเพิ่นซื้อมาสี่หมื่น หรือจังมาคุยต่อรองกันได้อีกนะครับ ช่วงมึงนะครับ ใหม่ๆ ของ วิไลการช่างนะครับถือมาใหม่ๆนี่ป้ายยังก็ ยังใหม่เลยพันเก่าเลย เป็นสีแล้วมันเออบดแล้วมันไงเขาในบ้านนะครับถูกเพิ่นจม เพิ่นก็ได้ ต้องการ จำหน่ายขายออกนะครับ ครับก็ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องนั้นนะครับ เพื่อมีหยังมาให้พี่น้องเขา ส้มมาเบิงมาขายอีกมีหยังมาให้ขายอีกเนี่ยอยู่ดีอาจจะได้เครื่องนี้นำมาจัก ครับขอบคุณครับ